หมอขอบ่นมาแล้วครับ ใครที่อยากจะไปทำตาสองชั้น หรือว่ากำลังคิดจะไปทำขยับเข้ามาใกล้ๆครับผมมาฟังคุณหมอบ่นก่อน คุณหมอครับ เชิญครับ
ขอโทษโคงหน่อยครับ หมอจะบ่นแล้วนะ หนึ่งในเคสที่ผมกังวลใจมากๆ ก็คือคนไข้ชอบไปทำชั้นตาสูงๆ แล้วออกมาไม่สวย ก็ต้องเข้ามารับการปรึกษาเพื่อผ่าตัดแก้ไขกับหมอ ขอยกตัวอย่างเคสนี้แล้วกันนะครับ คนไข้ไปทำชั้นตาสูงๆมา ซึ่งสูงกว่าสรีระที่ตัวเองจะรับได้ ซึ่งโดยปกติเนี่ยเวลาทำตาสองชั้น เราจะกรีดชั้นตาที่ประมาณ หกถึงแปด มิลลิเมตร แต่เนี่ย สิบสอง มิลลิเมตร ซึ่งสูงมากๆ นอกจากจะทำให้ชั้นตาดูสูงผิดปกติไม่ธรรมชาติแล้วเนี่ย มันยังทำให้เกิดพังผืดไปรัดต่อตัวกล้ามเนื้อตา ทำให้กล้ามเนื้อตาเนี่ยมันอ่อนแรง ตาก็จะดูตก ดูปรือ ดูไม่สดใส พอกรีดออกมาแล้วไม่สวย วิธีแก้ไขเบื้องต้น คนไข้ก็อาจจะไปเขียนอายไลเนอร์ให้มันดูหนาๆ จะได้อำพรางชั้นตาที่มันผิดปกติไปครับ สุดท้ายพอชั้นตาดูไม่ธรรมชาติ ก็ต้องมารับการผ่าตัดแก้ไข ซึ่งการผ่าตัดแก้ไขเนี่ยก็ค่อนข้างยุ่งยากและซับซ้อนทีเดียว นอกจากจะต้องเลาะพังผืดออกแล้ว ก็ยังต้องไปซ่อมกล้ามเนื้อตาที่อ่อนแรง หรือว่าการเติมไขมันเพื่อให้ชั้นตามันดูธรรมชาติ และผ่าตัดอาจจะไม่ใช่รอบเดียวจบด้วยซ้ำ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็อาจจะไม่สวยดูธรรมชาติเหมือนการผ่าตัดชั้นตาใหม่ๆ สำหรับคนที่สนใจอยากทำตาสองชั้น ก็ควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้เขาแนะนำว่าทำชั้นตาอย่างไร ถึงจะดูสวยดูธรรมชาติเหมาะสมกับโครงสร้างใบหน้าของเรานะครับ ก่อนทำควรปรึกษากับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ และฟังคำแนะนำของแพทย์ด้วยนะครับ หมอเตือนแล้วนะ
ถ้าไม่อยากเสียความมั่นใจจากการทำศัลยกรรมแล้วก็แนะนำครับให้ไปปรึกษาคุณหมอผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางก่อนดีกว่านะครับ จะได้สวยอย่างมั่นใจและปลอดภัยด้วยครับ หมอขอบ่น